อะไรวะเนี่ย
กอโอโก
อันอันนี้ไม่ใช่เซนส์นะมันอันนี้มันเป็น
จอโอโจ ตอโอโต
บูชาอะไรวะ
ตอโอโต
ไปบูชาไปบูชาอะไร
ปอโอโป
เออ
ปอโอโป
อืม
อาโอโอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ขอโอ
ชื่อเซนหรือชื่ออะไร
โข หอโอ
อย่างเดียว
โห
อ๋อ
งอโอโง นอโอโน มอ
อืม
โอโม กอไอไก
เด็กจบที่โรงเรียน
จอไอใจ
อ
ตือไอไต
มอืม
ตอไอไต ปอไอไป ปอไอไป
อืม
อาไอไอ ขอไอไข
อืม
หอไอไห
อืม
นอไอไง
อืมถ้าขายได้มันคงขายได้ไปแล้วใช่ไหม
นอไอไน
ถ้าอยู่หน้าแบบนี้ก็มันขายไม่ได้มันก็คงขายไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำอะไร
นอไอไม จอไอใจ
อืม
ตอไอไต ปอไอไป นอไอไนครับ